มีและแค่ใจ
โอเคทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันใน Kahoot
เย้
วันนี้เรามาอยู่กับธีมคริสต์มาสเพราะว่ามันใกล้คริสต์มาสแล้ว วันนี้เราจะมาทำ quiz เกี่ยวกับคือมันเป็นความรู้ทั่วไปนั่นแหละใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเคไปเราพร้อมกันหรือยังล่ะ คริสต์มาสคริสมีคิดฮอดเจ้ามี30ข้อนะเลือกได้หลายข้อ gaming
ทักษิณ
เลือกมาครับว่าจะตอบอันไหน ข้อแรกคือต้องตอบทุกข้ออ่ะมันประมาณนี้อันนี้เป็นข้อแรกเอาไว้สำหรับต้อนรับอะไรอย่างนี้นะโอเคไปเราไปดูข้อ 2กันดีกว่าภาพไหนคือสัตว์ในตำนานที่หายสาบสูญไปตั้งแต่ยุคโยฮันลีโพส
ครับ เฮ้ย
เป็นสัตว์ในตำนาน ภาพไหนคือสัตว์ในตำนานที่หายสาบสูญไป มีถูกคนหนึ่ง
เฮ้ย
ยังไม่ใช่ ช่างเถอะไปต่อข้อ3จากคลิปวิดีโอนี้เป็นกรแบบใดระหว่างกร4กับกรประตู แล้วดูควิดแต่ละ อันนี้คือยังไม่มีใครถูกนะจากฟุตเทจเราจะเห็นได้ว่านี่
มันดีไง
ไม่มีใครถูกเลยหาสมการของค่านี้ในวิดีโอดังกล่าว
ไม่มีคนถูกหนึ่งคน
ข้อ คลิปสุดแปลกบน
ห้าแล้ว
YouTube ลูกบาสบรรดาพ่อผม อุ้ยแล้วตามคนลูกบาสบรรดาพ่อผมบอกความหมาย เกือบถูก คืออะไรกด
กูขับจนกูไม่ได้เรียก
ดูมีเดียกันไหนอีกรอบนะ อันนี้คืออะไร
ไอ้ยี่วิ่งอยู่ข้างล่างเลยคือเหี้ยอะไรเนี่ย
เอามาดูกันใหม่มีขนมปังหมูหันนครสวรรค์ <laughs> กับ skeleton แล้วก็ผีฟรีไฟถ้า Na เท่ากับโซเดียมแล้ว Me ในตารางธาตุคือธาตุใด
มีและแค่ใจ
<laughs>
มีเลยแค่ใจดวงหนึ่งให้เดียวเท่า ฉันและก็อยากจากใจจะไม่ไปไหน
คะแนนคูณ 2 ออกจริงไหม
คะแนนคู ณสองอัศจรรย์ อ่า ไอ้เหี้ย
ไปดูมีเดียซ้ำอีกรอบ
เฮ้ย real old fucking
ตรงแก้สมการนี้
ฮะ หุย
ถูกกันหมดเลยโอ้โหจากสมการนี้ทำไมถึงเป็นข้อหนึ่งไหน
เพราะว่ามันดอซอยอน
บ๊อบ
ดายันนะคม
นอง ดอ
ตั้งชื่อสมการของคลิปดังกล่าวให้ถูกต้อง ไปแล้วมันถูกกันหมดเลยเจอทักษิณตอนตี 3เกือบไม่รอดใครอ่านข้อ2ได้บ้าง
หุย ไม่รอด
เออ
แร้งแดง เราแร้งใด เขาได้ทั้งใจ เราได้แค่มอง
มึงดูคำตอบด้านล่างดิแต่ละอันเนี่ย
เกี่ยวอะ
อุ้ย
เฮ้ยข้อที่ 15
เอามือด้วยมือ ครับ
รถบนเสาไฟนี่คือเหี้ยอะไรเพลงนี้ถูกแต่งขึ้นในสมัยใดของประเทศไทย แล้วลองเงียบๆนั่น ยังไม่ถูกครับแต่ลองไปฟังเสียงเพลงที่ถูกแต่งขึ้นในสมัยอันนี้นะครับ ยายของคุณได้รับพรให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตื่นขึ้นมายายคุณแบบนี้ต้องติดต่อใคร
ไอ้บัวแบบโอ้ยถูกได้ไง
อุ้ยจากภาพคือมันมีคนอวยพรให้ <laughs> ยายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
แข็งแรงเลย
ม้าตัวใดพาพระเจ้าตากชนะศึกสู้กับประเทศอาร์กติก
หืม
อ๋อ
ยังไม่ถูกนะครับ
เฮ้ย
ไอ้บัว
ใครตอบถูกเห็นหมาที่มันจับมือกันไหมครับ
ครับ
นั่นเป็นทะเลที่เชื่อมระหว่างอาร์กติกกับประเทศไทยนะครับคะแนนคูณ
จริงหรือเท็จ
2ฉากนี้เป็นฉากที่ถูกลบออกจากหนังเรื่องช้างก้านกล้วยใช่หรือไม่
จริง
เอ้ยใช่นะครับฉากนี้เป็นฉากที่ถูกลบออกจากฉากหนังก้านกล้วยนะ ฉากนี้ถูกลบออกจากหนังโฟคิงใช่หรือไม่
ฮะมันคืออะไรเฮ้ย โอ้ย
เอ้า
ไม่จริงนะครับ
เอ้า
คือ มึงดูโฟคิงกันจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมันมีเหี้ยนี่อยู่ในโฟคิงจริงเหรอ นกตัวไหนมีสายพันธุ์เดียวกันกับโกลเด้นรีทรีฟเวอร์
<laughs> ในรูปนี้น่าจะเป็น
ข้อสุดท้ายมีเวลา1นาที30วิทหารในภาพเหล่านี้คนใดเป็นทหารที่ได้รับการชนะเลิศการกินจุและการแก้สมการก๋วยเตี๋ยวไข่เค็มได้คนแรกของโลก
ตอนนี้มันอยู่ในหลักการนะครับคือว่า ถ้าเป็นสีฟ้านะครับมันก็จะ น่าจะรบกันในสงครามย่างกุ้งนะครับน่าจะมี เขาเรียกอะไรนะ สมการในการปรุงก๋วยเตี๋ยว
คือผมจะบอกว่า
เหลือง
น่าเสียดายไม่มีคนถูกสรุปคะแนน14 15และผู้ชนะ มึงอ่านชื่อให้กูดิ มึงอ่านชื่อให้กูดิ
พร ยินดีก
ขอแสดงความยินดีกับ ทาฮีโอเคก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับก็ขอบคุณที่ดูด้วยนะครับไปขอลากันไปก่อน
เอาเชิญทุกท่านนะร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีนะครับเอาไปโยกย้ายสายสะโพกกันบ้างนะ เอาเลขเข้ามาเลยฮะ รอบนี้สาวบางโพ เชิญร่วมสนุกกันได้นะครับ ยิ้มก็หน้ากลมชมงามชมตาสาวบางโพนคนจริง ยิ้มมีเสน่ห์แก้ขึ้นมองขึ้นถึงคนก็ได้เสียไปทุกสิ่ง